การเมืองสร้างสรรค์ แบ่งปันอุดมการณ์มุ่งมั่นเพื่อสังคม ใน Politicize บ้าการเมือง โดยพัชระสารพิมพา สุขุมนวลสกุล ชัยยันชัยพร และวุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับช่วงสุดท้ายของรายการ Politicize บ้าการเมืองประจำวันนี้วันอังคารที่ 11 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2566 เวลาขณะนี้ 15:34 น.นี่เป็นรายการสด ช่วงที่2เราจะไปคุยกับคุณยุทธนาเกียรติดำเนินงามพี่เปาของเราหัวหน้าศูนย์ข่าวภาคอีสานตอนบนของหนังสือพิมพ์ Daily News วันนี้พี่เปาจะมาเจาะวิเคราะห์พื้นที่เลือกตั้งจังหวัดนครพนมว่าไผเป็นไผ สวัสดีครับพี่เปา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่หมูครับ
เป็นไงนครพนมนะฮะ
นครพนมนี่ก็ ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพื้นที่ตรงนี้พี่หมูเป็นพื้นที่ที่ พรรคเพื่อไทยเนี่ยปะทะกับภูมิใจไทยเต็มๆเลย
โอ้นี่ตั้งแต่คุยกันมานี่มีแต่เพื่อไทยแลนด์สไลด์บ้างแล้วก็สอดแทรกบ้างแต่ว่านครพนมนี่ปะทะกันกับภูมิใจไทยเลยภูมิใจไทย
ครับ
มีโอกาสได้ปะทะแล้วที่นครพนมไหนขอฟังหน่อยสิกี่เขตนะเนี่ยทั้งหมดนครพนม
นครพนมเที่ยวนี้มี4เขตครับ4เขตเลือกตั้งเลย แล้วก็เป็นพื้นที่ถือว่ามีความขลังในเรื่องของวัฒนธรรมที่หลากหลาย
ครับ
และที่นี่เป็นสถานที่ที่บอกว่ามีเรือไฟ แล้วก็ติดฝั่งโขง พอหลังจากที่มีการจับเบอร์จับอะไรกันไปเรียบร้อยเนี่ยอุณหภูมิความร้อนแรงนอกจากจะเป็นเรื่องของฝุ่น
ใช่
PM 2.5 พี่หมู ตอนนี้ฝุ่นตลบเลย แล้วก็ในเขตแต่ละเขตเลือกตั้งเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้มีการรับสมัครไปจำนวน52คนครับ
ครับ
มีจำนวน52คนใน4เขตเลือกตั้งก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะมี พรรคที่เขาจับตามองคงไม่พ้นพรรคภูมิใจไทยเพราะพรรคนี้มีครูแก้วเดี๋ยวผมจะขยายความนะครับแต่ว่าพรรคที่เขาบอกว่าจะมาชิงกันเนี่ยจะเป็นพรรคเพื่อไทย
อ่า
ที่จะมีการต่อสู้กันเพราะคราวที่แล้วพรรคเพื่อไทยได้มา2เขตนะครับ
อ่า
แต่ว่าคราวนี้เนี่ย <coughs> การเดิมพันสูงเพราะว่าครูแก้วเนี่ยคราวที่แล้วครูแก้วเขาบอกเขาลงเขตเลือกตั้งที่1แต่คราวนี้มาลงเขตเลือกตั้งที่2จะไปชิงกับทางด้านของสสเดือนหรือสสมณพร
อืม อืม อืมอืม
โฟกัสกันลงไปเลย12อำเภอ
ครูแก้วเนี่ยก็คือสุภชัยโพสุนะฮะ
ตอนนี้ ใช่ครับ
รองประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่รู้สึกว่าตกเป็นข่าวเยอะมากเลยในช่วงปลายสมัยรัฐบาลเนี่ยนะฮะไป แอบปราศัยจิกกัดพรรคร่วมรัฐบาลเขาเนี่ยจนหัวหน้าพรรคเนี่ยต้องไปคุกเข่าขอโทษลุงตู่อยู่บ่อยๆเลยเนี่ยนะ
ครับสหายแสงสหายแสง
<laughs> สายแสงมาแรงเหลือเกินนะฮะ
สหายแสงมาแรง คราวนี้เลยพกความมั่นใจมาคือต้อง
ของเดิมนครพนมเนี่ยก็ถ้าพูดถึงนครพนมนี่เป็นถิ่นของลุงจิ๋วพ่อใหญ่จิ๋วนะฮะพรรคความหวังใหม่แล้วก็หลังจากนั้นก็
ใช่ครับ
พาพรรคความหวังใหม่พลพรรคนี่มาอยู่กับคุณทักษิณนะฮะพรรคไทยรักไทยมาเรื่อยๆจนกระทั่งกลายมาเป็นเพื่อไทยนี่ก็ถือได้ว่ายังมีฐานที่มั่นอยู่ในนครพนมพอสมควรส่วนครูแก้วนี่อยู่ในสังกัดของภูมิใจไทย อ๋อนี่เองจึงเป็นที่มาว่า เพื่อไทยกับภูมิใจไทยพอฟัดพอเหวี่ยงกันในพื้นที่นครพนมอ้าวเชิญพี่เปาต่อ
ตรงนี้แหละที่จะบอกว่าระหว่างพูดแล้วทำกับคิดใหญ่ทำเป็นเนี่ยทำได้เนี่ย มันจะจบกันตรงไหนเพราะว่าตอนนี้นโยบาย
โอ้โห โอ้โห ระหว่างพูดแล้วทำของภูมิใจไทยกับคิดใหญ่ทำเป็นของเพื่อไทย ไหนดู
ครับ
สิขอดูตัวหน่อยสิ
ครับเจาะไปเลยแล้วกันในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเนี่ย เขาประกบคู่กันแบบนี้นะครับคือคราวที่แล้วเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเนี่ยครูแก้วหรือคุณสุภชัยโพสุขเนี่ย เขาลงเลือกตั้งแล้วก็ปรากฏว่าเขาชนะแบบคะแนนท่วมท้นเลยนะครับชนะคุณยุทธจักรเรืองวรบูรณ์จากพรรคเพื่อไทย ชนะแบบขาดเลย
อาจ
แล้วก็มา คราวนี้เนี่ย ครูแก้วเนี่ยส่ง
ย้ายเขต
ย้ายเขตไปลงเขต2เลยให้ทางด้านของภรรยาของตัวเองลง
อ่า
ก็คือคุณภูนสุขโพสุข พรรคภูมิใจไทย
คนต้องมั่นใจมากเลยนะเนี่ยตัวเองอยู่เขตหนึ่งเนี่ยนะฮะแล้วหนนี้ตัวเองไม่ลงเขตหนึ่งส่งเมียลงแล้วตัวเองไปลงเขตสองนี่ต้องถือเป็นความมั่นใจสูงมากเลยนะ
สูงมากครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไอ้คำว่าพูดแล้วทำเนี่ยพี่หมู ไปทั่วเลยนะแล้วก็คราวนี้เนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยภูมิใจไทยเนี่ยเขาหวังที่จะชนะเลือกตั้งทั้ง4เขตเลือกตั้งเลย
แล้วไอ อีกเรื่องนึงผมเพิ่งนึกได้นครพนมเนี่ยขึ้นชื่อเลยนะเรื่องพันธุ์กัญชาสมัยก่อนถ้าว่าไปแล้วเนี่ยนครพนมเนี่ยก็คือเมืองหลวงของกัญชาของประเทศไทยเลยนะก็สมัยก่อนเนี่ยใครมาถูกจับเรื่องกัญชาก็จะขึ้นเนี่ยบอกว่าเอามาจากนครพนมถ้ามาจาก
ถูกต้องครับ ครับ
อุดรธานีหนองคายอะไรเนี่ยพันธุ์สายพันธุ์กัญชายังสู้นครพนมไม่ได้นะนี่คือตำรับ โบราณในอดีตนะครับท่านผู้ฟังครับโอ้ แหม่มาพ้องกันกับภูมิใจไทยภูมิใจไทยก็ผลักดันเรื่องกัญชานครพนมก็เป็นเมืองหลวงของกัญชาอันนี้เกี่ยวกันไหมสองอย่างนี้
ครับ เกี่ยวครับ เกี่ยวครับเพราะว่า
อืม
ของครูแก้วเนี่ยก็ทำฟาร์มก็ใหญ่โต เยอะนะฮะคือนักข่าวเขาบอกว่า
ฟาร์มกัญชาเนี่ยเหรอครับ
เยอะเยอะครับหลายหลายร้อยหลายพันไร่เลยทีเดียว
เอาสสทำเองด้วยโอ้โหอ้าวเชิญต่อ
ครับ ครับก็เขตนี้ก็ไปโฟกัสกันที่ คุณพูนสุขโพสุขพรรคภูมิใจไทยเจอกันแน่ๆและเจอกันแล้วด้วยกับคุณ ภูมิพัฒน์ พัชรทรัพย์จากพรรคเพื่อไทย
อืม
คุณพูนพัฒน์เนี่ยพัชรทรัพย์เนี่ยจากพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่า คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคย จะชนะการเลือกตั้งสักที แต่เที่ยวนี้เนี่ยตัดสินใจลงพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันก็เลยทำให้กระแสสนามเลือกตั้งตรงนี้มีความร้อนแรงเพราะว่า คนนี้เป็นบุคคลที่เขาบอกว่าลงพื้นที่มาโดยตลอดแต่คราวนี้เนี่ยต้องถามว่าทำไมครูแก้วเนี่ยถึงให้คุณพูนสุขโพสุขลง
อืม
คุณพูนสุขโพสุขเนี่ยเป็นอดีตข้าราชการครูนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม
อืม อืม
คู่นี้เนี่ยเขาบอกว่าแพ้ไม่ได้เพราะว่าก็ถือว่าเป็นกล่องดวงใจของครูแก้วเหมือนกัน
อืม ครับ
เลยทำให้เขตนี้ดุแน่ครับเริ่มตั้งแต่เขตหนึ่งก็ดุแล้วทีนี้เรามาดูกันเขตเลือกตั้งที่สอง
อืม
เขตเลือกตั้งที่สองเนี่ย
น้ำหนักอยู่ทางฝั่งไหนเนี่ยน้ำหนัก51 49อยู่ทางฝั่งไหน เขตหนึ่งเนี่ย
คือถ้าโพใต้ดินเนี่ยโพใต้ดินเนี่ย
โพณวันนี้โพณวันนี้ซึ่งอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้
โพใต้ดินก็ต้องยืนไปที่พูดแล้วทำครับ
อ่า
ต้องยืนไปที่พูดแล้วทำ
ภูมิใจทำไอ้ <laughs> ไม่ภูมิใจทำ ภูมิใจไทย51เพื่อไทย49ให้คะแนนอย่างนี้ก็แล้วกันจะได้ไม่
ให้แบบนี้ครับ
ไม่มาหาว่าเราลำเอียงอ่าฮะโอเค
ครับ เขตเลือกตั้งที่สองเป็นสสเดือนที่ชื่อเล่นนะฮะคุณเดือนสสเดือนเนี่ยแต่ชื่อคุณมณพรเจริญศรี คนนี้พรรคเพื่อไทย4สมัยแล้วชนะการเลือกตั้ง4สมัยซึ่งในคราวที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าชนะทางด้านของนางสาว ณัฐพัฒน์ยงใจยุทธ คนนี้บอกว่าเป็นหลานนะฮะแล้วก็เคยมีดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรม ของพรรคพลังประชารัฐ มาเที่ยวนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวไม่ใช่คู่เทียบนะเป็นตัวสอดแทรกเลยนะ ซึ่งเป็นการต่อสู้กันเนี่ยชัดเจนว่าเขตเลือกตั้งที่2คุณมณพรเนี่ยเจริญศรีคราวที่แล้วเขาบอกว่าชนะแบบเบาหวิวชิวๆเข้าสภาแต่รอบนี้มาเจอกับครูแก้ว คุณสุภชัยโพสุขที่โดดข้ามเขตจากเขตหนึ่งมาลงเขตที่2ตอนนี้คู่นี้เนี่ย
อืม อืม อืม
แต่ละท่านเองเนี่ยหาเสียงกันแบบ ถล่มทลายเลยนะ โดยเฉพาะทางด้านของครูแก้วเนี่ยออกปราศัยพบปะพี่น้องหนักมากนั่งในส่วนของคุณมณพรเจริญศรีเนี่ย ก็ถามว่าฐานธุรกิจเนี่ยจะไปอยู่ในส่วนของฐานธุรกิจของรับเหมา คนนี้ก็เลยมีเครือข่ายเดิมแล้วก็ยังได้เครือข่ายของกลุ่มสตรีที่เป็นผู้หญิง
อืม
แต่ว่าสำหรับคำว่าสหายแสงเนี่ย
อืม
ก็เรียกว่าไปลึกนะฮะลึกล้ำวิชาการลึกล้ำซึ่งก็เลยทำให้ในเขตนี้เนี่ยเป็นเขตที่จะต่อสู้กันดุเดือดแต่ว่าที่ผมเอ่ยชื่อ นางสาว ณัฐพัฒน์ยงใจยุทธเนี่ย ที่ลงพรรคพลังประชารัฐในรอบนี้คนนี้เนี่ยสักครู่นี้นักข่าวผมแจ้งมาบอกว่า ถ้าเกิดว่าสองคนนี้เข้าสู้กันเพลินๆพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็มีโอกาสว่าอย่างนั้น ก็เลยถามเข้าไปว่าจะไปมีโอกาสได้ยังไงบอกว่าคุณ
อืม อ่า
ณัฐพัฒน์เนี่ยหรือคุณพึ่งเนี่ย เขาก็ลงพื้นที่เหมือนกัน
อืม
แถมนามสกุลยงใจยุทธด้วย
อืม
มีเบอร์นามสกุลมีเบอร์
อืม อืม อืม
ซึ่งเขตนี้ถ้าเกิดว่าจะเหลื่อมกันเนี่ย ชื่อชั้นทางด้านของคุณมณพรเจริญศรีพรรคเพื่อไทยก็ไม่ธรรมดา4สมัยดังนั้นเนี่ยเขตนี้เขาจะต้องรักษาแชมป์ของเขาให้ได้ในส่วนของพรรคเพื่อไทย แต่คนที่กล้าขยับตัวเองลงมาจากเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนั่นคือครูแก้วเนี่ยมาลงเนี่ยพี่หมูคิดเหมือนผมไหมว่าก็ต้องมีดีเหมือนกัน
ก็ต้องมีดีแหละเพราะว่า ครูแก้วเนี่ยแหม สหายแสงอ่ะ เข้าป่ามาแล้วนะป่าล้อมเมืองก็ทำมาแล้ว
มีเบอร์
ตบหัวก่อนแล้วลูบหลังเนี่ยก็หลายครั้งแล้ว
ก็ไม่ธรรมดานะครับ
เออ
นี่ผมไล่มาเนี่ยภูมิใจไทยมา2แล้วนะมีโอกาส2แล้วนะซึ่งเขตเลือกตั้งที่2เนี่ย
เออ เออ ส่วน ส่วนคุณพึ่งยงใจยุทธเนี่ยนะฮะก็ แหมลุงจิ๋วเนี่ยก็ไปไปมามาอยู่ป่ะล่ะนครพนมอ่ะหรือว่าห่างพื้นที่ไปแล้วเออเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ เออ
ครับ
เออเออเออฮะฮะอ้าว
ก็ในยุคอีสานเขียวอ่ะนะฮะในยุคอีสานเขียวช่วงนั้นเนี่ย ก็ถือว่า ติดปากเลยล่ะพลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ยเอาตรงๆเลยไปดูเขตเลือกตั้งที่3ครับพี่หมู
อ่า อ่าอ่าอ่า
เขตเลือกตั้งที่3เนี่ย ที่เขาวงเป็นรูปไข่ปลามาให้ผมเนี่ยเอาเป็นว่า คราวที่แล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ชนะนั่นก็คือคุณไพจิตรศรีวรขาน
อืม
คนนี้สส12สมัย
ครับเป็นมานานแล้วอยู่กับลุงจิ๋วมานานแล้ว
ก่อน หน้านั้นเนี่ย ข่าวแว่วมา พรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาต้องการให้ทางด้านของคุณไพจิตรเนี่ย ลงในนามบัญชีรายชื่อ
ขึ้นไปเป็นปาร์ตี้ลิสต์
ขึ้นไปเป็นปาร์ตี้ลิสต์ไม่อยากแต่ว่าคุณไพจิตรเนี่ยบอกว่าไม่อยากอยู่ข้างบน
อืม อืม
ฉันอยากอยู่ข้างล่างอยากจะลงมาพบปะพี่น้องประชาชน
อืม ครับ
ก็สุดท้ายก็เลยขอลงทางพรรคก็ไม่ได้ขัดข้องครับก็ให้ทางด้านของคุณไพจิตรศรีวรขานเนี่ยลงอยู่ แล้วก็
เหมือนผมได้ยินข่าวด้วยซ้ำไปว่าเคยมีการขู่กันอยู่พักหนึ่งว่า ถ้ายังให้ คุณไพจิตรเนี่ยยังจะขึ้นปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยคุณไพจิตรจะย้ายไปที่อื่นไม่อยู่แล้วเพื่อไทยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่าข่าวชิ้นนั้น
โอ้
ยืนยันหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่ข่าวลอยๆมาก่อนเฉยๆไม่เป็นไรเชิญต่อฮะ
แหมถ้าเป็นตามข่าวนี้ก็ตอนนั้นก็ได้ยินเหมือนกันนะฮะเหมือนจะไปพูดแล้วทำ
อืม อืมอืมอืมอ่าอ่า
<laughs> แต่ว่า ตอนนี้ก็คิดใหญ่ละ แล้วก็คนที่สองที่เขาโฟกัสว่าจะเป็นคู่แข่งเนี่ย ไปให้น้ำหนักพรรคภูมิใจไทยอีกนะพี่หมู
อ๋อฮะใครครับ
นายแพทย์อลงกตมณีกาศ
อ๋อ เออ
นายแพทย์อลงกตมณีกาศ
มีเสียงอยู่ในท้องถิ่นเยอะ
คนนี้ เยอะครับ
อืม
มีพลังเลยแล้วก็ที่เป็นเบอร์เป็นคู่ที่เบียดกันมาเนี่ยให้น้ำหนักไปที่พรรคก้าวไกลด้วยนายสิริพงษ์
อืม
นนคงแนบ
อืม
แล้วก็อีก ท่านหนึ่งเนี่ยจากพรรครวมไทยสร้างชาติ คุณธงชัยพานิชดี
อ่ามีถึงสี่คนเลยงานในเขตนี้
ครับ
ม้าแข่งสี่ตัว
ทีนี้ ม้าแข่งสี่ตัวเขาเลยบอกว่าสำหรับคู่นี้เนี่ยระหว่างคุณไพจิตรเนี่ยกับทางด้านของนายแพทย์อลงกตเนี่ย บอกว่าสูสีนะ บอกว่าสูสีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาให้ไปดูตัวที่วงเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลหรือพรรคไทยสร้างชาติเนี่ย
อืม
จะเป็นตัวที่บอกว่าตัวตัดคะแนนว่าอย่างนั้น ไม่รู้ว่าสองพรรคนี้เนี่ยเขาจะไปตัดคะแนนใคร
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยสำหรับแชมป์สสเก่า12สมัยเนี่ย
อืม
คุณไพจิตรศรีวรขานที่อาสาลงเองอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คงจะต้องทำดีที่สุดนะครับพี่หมู
อืมฮึอืมฮึ
เพราะว่าก็ไปประมาทของภูมิใจไทยไม่ได้เพราะภูมิใจไทยเนี่ยรอบนี้เนี่ย
อืม
ครูแก้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักของพรรคคนหนึ่งเหมือนกันในภาคอีสาน ก็เลยจะต้องขับเคี่ยวแล้วก็ต่อสู้กันอย่างเต็มที่
อืม
ซึ่งทีนี้เราไปดูกันเขตเลือกตั้งที่4ก็แล้วกันเป็นเขตเลือกตั้งที่น่าจับตาดูไม่แพ้กัน ตรงนี้ถูกวงมา อีก4คนเหมือนกัน
อืม
ก็ทางด้านของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาส่งคุณณพศกร ทรัพยสิทธิ์ พรรคเพื่อไทยแล้วก็ในส่วนของพรรคภูมิใจไทย ส่งนายชูกันคุณชูกันกุลวงศา ลงพรรคภูมิใจไทย
อืม
เขตนี้การเมืองบอกว่าร้อนแรงครับเพราะว่าจะต้องไม่ประมาทว่าอย่างนั้น จะต้องไม่ประมาทพรรครวมไทยสร้างชาติมาแล้วนะ <laughs> พรรคของลุงตู่มาแล้วนะรวมไทยสร้างชาติ แล้วก็ยังมี
อืมอืม
พรรคไทยสร้างไทยเบียดเข้ามา เขตเลือกตั้งนี้เนี่ยทางด้านของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ย หมายมั่นปั้นมือเลยนะครับว่าน่าจะเอาให้ได้ แล้วก็ทางด้านของ การแข่งขันเองเนี่ย ที่มีการประเมินกันเนี่ย ชาวบ้านเนี่ย เขากำลังทิ้งแล้วก็ให้น้ำหนักเกี่ยวกับนโยบายนะครับพี่หมู
อืมฮึ
เพราะว่าตอนนี้ในภาคอีสานเนี่ย สนใจการเมืองมากยิ่งขึ้น พี่น้องประชาชนเขาจะให้ความสนใจกันในเรื่องนโยบาย
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าฟันธงณวันนี้ จังหวัดนครพนมสังเวียนการเลือกตั้งเนี่ย ผมก็มองว่าชัดๆล่ะเป็นพรรคเพื่อไทยชนกับภูมิใจไทย ภูมิใจไทยคราวที่แล้วมาได้1เก้าอี้
อืม
แต่เที่ยวนี้ภูมิใจไทยบอกว่า
อืม
จะเอาให้ได้ทั้ง4เก้าอี้แต่ว่า4เก้าอี้ตรงนี้ เราก็ต้องไปมองอยู่เขตนี้2เขตแรกเลยเขต1เขต2โดยเฉพาะเขต2 ที่ครูแก้วเนี่ยชนกับทางด้านของคุณมณพรเจริญศรี
อืม อืม
ร้อนแรงครับพี่หมูอุณหภูมิตอนนี้ เพราะว่า
นี่ ถ้าภูมิใจไทยยกจังหวัดได้สี่เขตนี่ครูแก้วเป็นรัฐมนตรีเลยไหมนั่นน่ะ
ก็น่าจะเป็นเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดกระแสแลนสไลด์มาระบบเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่แลนหรือยังไงก็ช่างเนี่ย ก็ต้องไปดูที่ว่า ใครจะเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลครับพี่หมู แต่ว่าตอนนี้กระแสในเรื่องของเป๋าตังนะ
อืม
กระเป๋าเงินดิจิตอลนะ ได้ยินกันเยอะเลยในภาคอีสานแล้วก็ตอนนี้ ทุกๆจังหวัด เราก็จะได้ยินการประกาศเบอร์หมายเลข แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยบางคนเขาก็บอกว่าเขาก็มองไปในเรื่องของความสับสนนะฮะว่า เขา จะกากันแบบไหนเอ๊ะบัตรเลือกตั้งนี้พี่หมูอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเที่ยวนี้บัตรเลือกตั้งเนี่ยมันจะออกมาแบบไหนเนี่ยเขาจะมี พรรคไหมหรือว่าไม่มี
มันเป็นผมไม่ทราบเลยนะฮะ แต่ว่ามันเหมือนบัตรเลือกตั้งปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยสีชมพูมั้ง
อืม
แล้วเขาจะพิมพ์ชื่อพรรคหรือเปล่า หรือเขาจะพิมพ์แต่เบอร์
อืม
มันควรจะต้องพิมพ์ชื่อพรรคด้วยใช่ไหม
ควรจะครับ
อ่าฮะ
ควรจะ
อย่างน้อยก็ต้องมีชื่อพรรคด้วยนะฮะ
ถ้าไม่มี ครับ
แต่ไอตัวเบอร์เนี่ยสำหรับรายเขตเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เหมือนจะ ออกไม่กล้าพูดเลย <laughs> ต้องขออภัยท่านผู้ฟัง เรื่องนี้เนื่องจากไม่ได้ตามดูว่าบัตรเลือกตั้งเป็นยังไงแต่เห็นทางพรรคการเมืองเขาก็โวยวายโวยวายกกต.อยู่ ว่ามันไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรที่จะให้ประชาชนเนี่ย ได้ไปกาเท่าไหร่เกรงว่าจะทำให้คนเนี่ยสับสน แทนที่จะตั้งใจอยากจะเลือก นายพัชระเนี่ย แต่ว่ามันไม่มีระบุว่านายพัชระมันระบุแต่เบอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้ มันจะเป็นยังไงยังไม่เห็นหน้าตาอันนี้เรียนตามตรงแต่กกต.เท่าที่ฟังล่าสุดก็คือกกต.ก็ยืนยันว่าจะไม่ปรับปรุงอะไรตามที่พรรคการเมืองเขาโวยวายโวยวายอ่ะนะฮะ อันนี้
ครับ
เดี๋ยวติดเป็นการบ้านไว้ก่อนนะฮะ ว่าบัตรเลือกตั้งเนี่ยมันจะเป็นยังไงทำไมพี่เปาถามหมายความว่าชาวบ้านเนี่ยมันจะงงๆใช่ไหมซึ่งก็พรรคการเมืองทั้งหลายเขาก็เรียกร้องกกต.อยู่ว่าอยากจะให้พิมพ์เข้าไปแต่กกต.บอกว่ามันเป็นบัตรเลือกตั้งมาตรฐาน
ครับ
ที่ใช้กับทุกเขตเลือกตั้ง ฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็เลย ถ้าพิมพ์ชื่อพัชระลงไปในเขตนี้แล้วเดี๋ยวเขตอื่นในจังหวัดเดียวกันก็ต้องไปพิมพ์ชื่อไอ้ในเขตอื่นเข้าไปอีก มันขี้เกียจพิมพ์อ่ะ ก็เลยเอาบัตรมันรวมๆนี่แหละแต่อันนี้ก็เลย
อืม
เดี๋ยวค่อยมาขยายผลอีกทีพี่เปา
แหมจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะเพราะว่าเดี๋ยวกาผิดกาถูกกันเข้าไป ไม่รู้ว่าชาวบ้านก็จะมีความเข้าใจหรือเปล่าหรือว่าเดินเข้าคูหาเขาจะบอกว่าบัตรนี้เขตบัตรนี้
อ่า
บัญชีรายชื่ออย่างนี้เหรอถ้าเกิดว่าแต่ละคูหาที่ผมคิดไปเองนะว่าถ้าเกิดว่า
อ่า
เจ้าหน้าที่เขาไปอธิบายผิดขึ้นมา
อ่าแล้วยิ่งแบ่งเขตงวดนี้เนี่ยมีแบ่งเขตใหม่ด้วยนะ
เออ
คือหมายความว่าจาก350เขตกลายมาเป็น400เขตเขาก็ต้องแบ่งเขตกันใหม่
ครับ
พอแบ่งเขตกันใหม่เนี่ยในกรุงเทพเนี่ย
ครับ
ก็เห็นโวยวายเยอะว่ากกต.แบ่งเขตแบบนี้ไม่โอเค แบบที่จะใช้เนี่ย เพราะว่าอย่างบางเขตเลือกตั้งเนี่ยนะ
ครับ
มีอยู่ถึง5อำเภอ
ครับ
แต่5อำเภอไม่เต็มอำเภอนะ
ครับ
เป็น1ตำบลในอำเภอนี้2ตำบลในอำเภอนั้น3ตำบลในอำเภอโน้นอย่างเงี้ย แล้วก็มารวมกันเป็น1เขตเลือกตั้ง ทีนี้มันแตกต่างจากพื้นที่เลือกตั้งเดิม ในหลายเขต
ครับ ครับ
แค่ข้ามสะพานเนี่ยบางทีเนี่ยของเดิมเนี่ย ข้ามสะพานยังเป็นเขตเดียวกันแต่ของใหม่เนี่ยข้ามสะพานก็เป็นเขตใหม่แล้ว ดังนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมในหลายพื้นที่ไม่เหมือนเดิมไม่ใช่อยู่ในเขตเลือกตั้งเดิม
ครับ
ดังนั้นเนี่ย มันก็เลย เมื่อประกอบกับถ้ามีแต่เบอร์อย่างเดียวไม่มีชื่อ อันนี้ก็คิดว่าคงจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันเหนื่อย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 เอาว่าเหนื่อยกันแล้วกันนะฮะ
ครับ ครับ งั้นสรุปสุดท้ายแล้วกันว่า เรื่องสสจังหวัดนครพนมเนี่ยในคราวนี้เนี่ย ผมก็ อยากจะบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเขาจ้องจะเอาให้ได้4ที่นั่ง
4จังหวัดเลยยกจังหวัดเลยนะฮะ
ภูมิใจไทยเนี่ยบอกว่าจะเอาให้ได้4ที่นั่ง แต่มันก็ยัง
ณ วันนี้ประเมินแล้วนี่
ณวันนี้
2ที่นั่งณวันนี้2ที่นั่ง
2ที่นั่ง
สำหรับภูมิใจไทยอาจจะบวกนะฮะ
สำหรับ อาจจะบวกหรือ ถ้าเกิดว่าไปโดนกระแสอะไรเข้าไปเนี่ยตรงนั้นอ่ะมันน่าสนใจมากกว่า เพราะว่า ผมยังยืนยันนะว่า รูปแบบการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยที่ผมติดตามดูเนี่ย
อืม
เพื่อไทยเนี่ยผมใช้เพื่อไทยเลยเนี่ย
อืม
เขาจะเป็นรูปแบบของการจัดตั้งมวลชน
อืม
จะเห็นบนเวทีปราศัยนั่นคือมวลชน
อืม
แต่พรรคอื่น เป็นระบบ หัวคะแนน
อืมฮึ
นี่แหละที่มันน่าสนใจดังนั้นกระแส กับกระสุน อะไรจะชนะเที่ยวนี้เดี๋ยวได้เห็นกันครับพี่หมู
เมื่อกี้พี่เปาพูดถึงเรื่องเงินดิจิตอลของพรรคเพื่อไทย
ครับ
หมายความว่าในอีสานนี่กระแสเรื่องเงินดิจิทัลเนี่ยเป็นในทางบวกหรือทางลบต่อพรรคเพื่อไทย
บวกครับ เป็นไปในทางบวก
อ๋อ อืม
คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คือคนอีสานนะฮะเป็นคนที่รักสนุก
อืม
แล้วก็ถ้ายิ่งมีนโยบายดีๆแบบนี้มาเนี่ย เขาก็จะรับไว้แต่ว่า เขาก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันอยู่นะว่าเงินเนี่ยจะเอามาจากไหน ซึ่งตอนนี้ก็มีคำอธิบายจากเพื่อไทยเนี่ยเขาออกมาเรื่อยๆคนติดตามการเมืองพี่หมู เรื่องของการตัดสินใจเนี่ยมันเป็นอำนาจอธิปไตยเนี่ย
อืม
ผมก็มองว่าในอนาคตเองเนี่ย ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มนับถอยหลังกันไปแล้วหลังสงกรานต์เนี่ย พี่น้องประชาชนตอนนี้ก็กลับมาเที่ยวสงกรานต์กันตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันเดินทางกลับมาแล้ว
อืมฮึ
จะได้มานั่งพูดคุยกัน แล้วก็ผมเชื่อว่าคราวนี้จะไม่เหมือนการเลือกตั้งปี
อืมฮึ
62
อืม
คราวนี้ประชาชนเขาคิดในใจแล้วล่ะว่าเขาจะเลือกใคร
อืมอืม
แต่สุดท้ายก่อนเข้าคูหาเขาจะตัดสินใจว่าเขาจะเลือกใคร
ครับ
ซึ่งทางภาคอีสานคราวที่แล้วโซนอีสานตอนบนสสมีทั้งหมด58คน พรรคเพื่อไทยได้ไป53คน
อ่า
แต่มาคราวนี้ที่เขาเพิ่มกันขึ้นมาเนี่ยจะมีสสเก้าอี้อีสานตอนบน12จังหวัด66คน จะได้กี่คนล่ะครับพี่หมูอ่ะ
งั้นโปรดติดตามนะฮะ58เคยได้53 66เป็นเท่าไหร่เทียบครม.ครน.เอาเองนะฮะ <laughs> แต่พวกนี้มันไม่ใช่คณิตศาสตร์มันเป็นเรื่องที่การตัดสินใจของพี่น้องประชาชน โปรดติดตามเอาละพรุ่งนี้เรากลับมาคุยกันใหม่กับพี่เปายุทธนาเกียรติดำเนินงามหัวหน้าศูนย์ข่าว
ครับ
ภาคอีสานตอนบนของหนังสือพิมพ์ Daily News พรุ่งนี้เป็นของจังหวัดไหนครับวิเคราะห์จังหวัดไหนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ที่ประเมินไว้จะขึ้นไปเที่ยวทางด้านของ คงจะไม่หนองบัวลำพูก็มหาสารคามเนี่ยแหละครับ
โอเค
ตอนนี้รออยู่ตอนนี้รอข้อมูลที่เด็ดที่ขาดอยู่เพราะว่าถ้าหนองบัวลำพูเนี่ยผมก็อยากจะไปเยี่ยมคุณชยานะ
ครับ ได้ได้
คุณชยาพรหมมาเนี่ยเพราะตอนนี้ดังเหลือเกินดูแล8จังหวัดอีสานตอนบนของพรรคเพื่อไทย
ครับ อ่า อ่า
แต่ว่าเขตนี้ก็บอกว่าเหนื่อยจริงไม่เหนื่อยจริงคงรู้กันครับ
อ้าว พรุ่งนี้พบกันวันนี้ขอบคุณครับและวันนี้ผมพร้อมด้วยคุณยุทธนาเกียรติดำเนินงามนะฮะก็ลาท่านผู้ฟังไปพร้อมๆกันพบกันใหม่กับ
ครับ
Politicize บ้าการเมืองได้ในวันพรุ่งนี้บ่าย 3 โมงวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
การเมืองสร้างสรรค์แบ่งปันอุดมการณ์มุ่งมั่นเพื่อสังคม ใน Politicize บ้าการเมือง โดยพัชระสารพิมพา สุขุมนวลสกุล ชัยยันชัยพร และวุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์
ภัสรา กลิ่นจิตโตค่ะ รองนายกรัฐมนตรีเผยงบประมาณปี 2567 เหลือให้รัฐบาลใช้